สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
โอ้โห นึกว่าใคร
<laughs> เออ
ไม่ร้อนเหรอคะ
อ๋อ ไม่ร้อนหรอก
ทำอยู่ในกลางแดดนะคะต้อง
เออพอดีจัดเรื่องทุเรียนเนี่ยฮะ มัน ค่อนข้างที่จะ แดดแรงอยู่นะวันนี้แต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะ
ค่ะ
เออ นี่ฮะ
ทุเรียนก็สวยงามมากนะคะ
ครับ
แล้วถ้าแดดๆแบบนี้พี่กบทำยังไงคะ ถ้ามันร้อนมากอะ
อ๋อแดดนี้นี่ก็เนี่ยหมวกนี้เลยครับ ดีนะเนี่ยตรงเนี้ยนะเดี๋ยวจะแกะให้ดู
ไหนคะ
นี่นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวถอดออก
โอ้โหมัดข้างหลัง
เราก็แกะออกได้เลย
ค่ะ
ครับ แบบนี้
โอ
นี่มีหม้วกนี้
มีหมวกคลุมหน้า
ถ้าเปิดก็เปิดนี้ได้ แต่ถ้าจะปิดเราก็ปิดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็มัดอย่างนี้แต่ถ้าจะถอดมาดูเนาะ นี่นะฮะก็เป็นแบบนี้เลย หมวกเนี้ยนะฮะ
หมวกคลุมแดดอยู่ในสวนใช่ไหมคะโอ้โหดีมากเลย
นี่ คุมแดดอยู่ในสวนใช้ดีมากแล้ว มันป้องกันแสงแดดได้ดีครับเพื่อนๆ
อันนี้สีอะไรคะ สีเทา
อันนี้สีเทาครับเนี่ยเดี๋ยว
สีเทาก็สวยเนาะ เหมาะกับชาวสวน
เราปิดงี้
อ๋อ ปิดหน้าได้เลย ปิดจมูก
ปิดหน้าแล้วมันจะทำให้แบบ เนาะมันพุอันนี้มันบังฮะตัวเนี้ยเพื่อนครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะตัวนี้มันบังหน้าเราดีแล้วไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับเบาเบามากเลย นะฮะก็เบา แล้วเวลาเราเนี่ยเสร็จแล้วก็เราทำงานได้สบายครับ
ค่ะ
มันก็กันแดดกันอะไรได้ แล้วอยู่กลางแดดแบบนี้ได้สบายเลย
สบายเลยเนาะ
นะฮะ
ดีมากเลยนะ
ทำงานก็
แล้วมันเท่ด้วยนะคะ สีเทาเท่เท่เท่ค่ะ
เท่ไหมเท่ไหม เท่ไหมสบาย
เท่ แล้วมีกี่สีคะเนี่ย <chuckles>
สบายด้วย เอามีอยู่สองสีมีสีดำนะมีสีดำแล้วก็สีเทา
สีเทา โอ้โห
นี่ฮะ
ผู้หญิงใส่สีเทาได้ไหมคะ
สีเทาก็ใส่ได้สีดำก็ใส่ได้ครับมันกันแดดได้ยิ่งสีดำนะโอ้มันจะกัน
สีดำผู้ชายก็ใส่ได้
ดีมากเลยเนี่ย
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสีเทาเนาะ
ง่ายดีนะหมวกนี้นะ
เออสวยมากเลยสีเทา
เราอยู่ในสวนนะครับบางทีเราต้องป้องกันตัวเองนะต้องป้องกันนะ
ค่ะ ก็มีสองสีเนาะ ดำเทา
อ๋อแล้ว อยากรู้ราคาไหม
อยากรู้ค่ะ
ก็รวมส่งเลยเนี่ยก็199 บาท199 199รวมส่งส่งฟรีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อ5แถม1
ซื้อ5แถม 1นะคะ
ซื้อ 5 แถม1
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้า
ถ้าใครอยู่ในสวนนะคะ ก็โทรสั่งได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่กบมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ